โอ้โห หอมสุดๆเลย อันนี้ฝีมือเฌอแตม
หอมมาถึงนี่เลยค่ะพี่เฌอแตม น่ากินสุดๆ อย่างนี้ร้านเราต้องขายดีแน่ๆ นี่ครัวซองอันนี้น้องไม้ทำเอง
โอ้โห น้องไม้ก็มีฝีมือเหมือนกันนะเนี่ย มาช่วยกันจัดร้าน เปิดร้านวันแรกกันเถอะ ต้องขายดีสุดๆแน่เลย
นี่ขนมปังเนี้ยน้องไม้ทำจัดไว้หน้าร้านเลยนะ
ส่วนเค้กนี้ที่ตามทำวางไว้ด้วยกันได้เลย
คุกกี้ถุงยักษ์อบตั้งนานเลยนะเนี่ย กว่าจะได้ถุงใหญ่ขนาดเนี้ย วางข้างๆขนมปังเลย
ส่วนอันนี้เค้กกล้วยหอมขนม signature ของร้านเรา เปิดฝาไว้อย่างนี้จะได้ให้กลิ่นมันหอมหอมหอมไปสุดๆทั่ว หมู่บ้าน ทั่วลาดกระบัง ทั่วไทยแลนด์ทั่วทุกที่เลย
โอ้โห ไอเดียเด็ดมากเลยค่ะพี่เฌอแตม ว่าแต่มันหอมจริงๆนะคะเนี่ย ไม้ชักจะทนไม่ไหวแล้ว เอามากินกันก่อน สักคนละอันดีไหมคะพี่เฌอแตม
เออดีเหมือนกันนะ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ได้สิน้องไม้เราต้องขายกันก่อนแล้วค่อยมากิน อยากกินเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่ค่อยทำให้ก็ได้ อันนี้ไว้ขายก่อนนะ
ก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะ แต่หนูอยากกินชะมัดเลย
เราช่วยกันขาย เดี๋ยวเก็บเงินดีๆ เราจะได้ไปซื้อบ้านอยู่กันไง
โอ้ยหิวจังเลยอะหาอะไรกินดีกว่า โห กินอะไรหอมหอมอุ๊ยร้านเบเกอรี่เปิดใหม่ เข้าไปกินดีกว่า โอ้สวัสดีจ้าโอ้โหขายอะไรกันเนี่ย
ขายส้มตำมั้งค่ะป้า
พี่เฌอแตมพูดดีๆสิคะ ลูกค้ารายแรกของเรานะคะ
โอ้ยขอโทษค่ะคุณป้า พวกเราเปิดร้านเบเกอรี่ค่ะ
คุณป้ารับอะไรดีคะ เรามีเบเกอรี่ทุกประเภทเลยค่ะ
อันนี้ครับเค้กคุกกี้แล้วก็เค้กไก่
ใคร <laughs> ใครเจ้าไก่แบบนี้
อันนี้ครับเค้กคุกกี้แล้วก็เค้กไข่ค่ะ
ส่วนอันนี้ครัวซอง พายไก่ และก็ขนมปังมันฝรั่ง เบเกอรี่สองพี่น้อง
เบเกอรี่สองพี่น้อง
ให้บริการแล้วค่ะ
ให้บริการ
ว้ายตายตายตายเบเกอรี่สองพี่น้องวินน่ารักน่ากินสุดๆเลย
ถ้ายังไม่รู้ว่าจะเลือกอันไหนเชิญชิมอันนี้ก่อนเลยนะคะ
ฮะ พี่เฌอแตมขอมาชิมด้วยสิคะ
เอาต้องให้ลูกค้าชิมไม่ใช่หรออะไรกันเนี่ยเบเกอรี่ร้านนี้ทำไมถึงได้ดูหิวโหยกันอย่างนี้เนี่ยฮะ
ขอโทษค่ะลืมตัวไป อันนี้นะคะอันสุดท้ายค่ะให้คุณลูกค้ากินนะคะ
นี่จิ้มยังไงของเธอเนี่ยเหรอ อะไรเนี่ยฮะ โอ๊ยตายนี่มือใหม่มากเลยนะแล้วมันจะอร่อยหรือเปล่าเนี่ยฮะ
กินนะคะ
รสชาติใช้ได้ใกล้เคียงกับที่ฉันเคยไปกินมาจากฝรั่งเศส
อันนี้ฝีมือหนูเลยค่ะยอดเยี่ยมใช่ไหมคะ
เยี่ยมมากเลยแต่ขอชิมอย่างอื่นด้วยได้ไหมตอนนี้รู้แล้วแหละว่าอันนี้น่าสนใจ ขนมปังมันฝรั่งน่าสนใจนะขอชิมหน่อยได้ไหม
อันนี้ของเฌอแตมไม่ใช่ค่ะอันนี้ไม่อร่อยค่ะอันนี้ไม่กินเถอะค่ะ
อะไรเนี่ยนี่มันอะไรกันเนี่ยร้านนี้ฮะฉันไม่ได้อยากกินพายตอนนี้ฉันอยากกินขนมปังขอชิมหน่อยสิ
ค่ะอันนี้นะคะอร่อยมากเลยนะคะเดี๋ยวจะบอกค่ะว่าอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงของโปรดหนูเลยค่ะเนี่ยเลยเผลอตัวห่วงไปหน่อยค่ะ
พี่เฌอแตมกินไม่แบ่งมาอีกแล้ว
อร่อยอร่อยฝีมือพี่นี่สุดยอดจริงๆ
แบ่งกันบ้างสิคะพี่เฌอแตมแบ่งไม้ด้วย
อะไรกันเนี่ยฮะพี่น้องร้านนี้อะไรกันเนี่ย
อร่อยจริงๆด้วยเคยแต่ทำไม่เคยกิน
ฮะพวกเธอเป็นอะไรกันเนี่ยจะมาขายของหรือจะมากินโชว์กันเนี่ยฮะ
โอ้ยโคอย่างชั่ว ขอโทษทีนะคะป้าพอดีพวกหนูเนี่ยจนไม่ได้กินข้าวมาตั้งหลายวันแล้วเอาเงินที่มีทั้งหมดอะมาลงทุนเปิดร้านเบเกอรี่นะคะ
เนี่ยบ้านก็ไม่มีนะคะกำลังเก็บเงินซื้อบ้านค่ะเนี่ย
โอ้โห โอ้ฟังแล้วเศร้าสงสารน่าสงสารจังเลยสองคนนี้จังน่าสงสารจังเลยเนี่ย
ถ้าเกิดป้าสงสารหนู ป้าเหมาหมดร้านเลยดีไหมคะ
ฮะเหมาหมดร้านไม่มากไปหน่อยหรอนี่ฉันยังเพิ่งได้ชิมไปติดเดียวขอชิมขนมปังเนี่ยยังไม่ได้ชิมเลยพวกเราก็ไม่แย่งกันกินหมดแล้วจะไม่ให้ฉันเหมามันก็ง่ายไปหน่อยเปล่าให้ฉันชิมก่อนสิ
ป้าอยากกินชิ้นไหนบอกมาเลยค่ะเดี๋ยวมายแกะให้
โอ้โหร้านนี้ดีแฮะ ชิมได้หมดทุกอันเลยใช่ไหม
ชิมได้หมดทุกอันเลยไหมอ่ะพี่เฌอแตม
ยังไงดีนะ ก็ได้ค่ะชิมได้หมดทุก อันเลยค่ะเดี๋ยวป้าชิมเสร็จหนูจะได้กินด้วย
ฮะไม่ขายแล้วเหรอคะพี่เฌอแตม
อุ้ยลืมขายสิขายสิไม่กินก็ได้
โหเลิศชิมได้หมดทุกอย่างเลยถ้าชิมเราไม่ชอบอ่ะก็ไม่ซื้อได้ใช่ป่ะ
เอาไงดีอ่ะพี่เฌอแตมถ้าป้าเขาชิมแล้วไม่ชอบเขาจะไม่ซื้อด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกน้องไม้ของเราอะอร่อยอยู่แล้วยังไงเขาก็ต้องชอบ
งั้นขอชิมคัพเค้กเลยละกันนะ หอม
ฮะหอมเฮ้ยน่ากินจังเลย
จะชิมแล้วนะ
งำงำง
อร่อย
ฮะพวกเธอเป็นอะไรกันเนี่ย
อร่อย
สงสัยจะอดอยากกันมากเลยเนี่ยแต่มันก็อร่อยจริงๆนะเนี่ยอุ๊ยไม่ได้ไม่ได้ ไม่เห็นจะอร่อยเลยอันเนี้ยฉันชิมแล้วฉันเอาทั้งอันเลยนะแต่ไม่ซื้อนะเพราะมันไม่อร่อย
ฮะไม่ซื้อไม่ได้ค่ะหนูไม่ยอมดูนะคะดูความอร่อยของมันแล้ว
ฮะพี่เฌอแตมกินไม่แบ่งมาอีกแล้ว น้องไม้กินมั่ง อร่อย
ฮะเด็กพวกนี้นี่อดอยากน่าสงสารเหลือเกินและอันเนี้ยเนี่ยอร่อยไหมขอฉันชิมหน่อยได้ไหมเนี่ย
อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะชิมได้เลยค่ะเดี๋ยวไม้แกะให้
โอ้โหร้านนี้ดีจริงๆ
อ่ะอันนี้ป้าเอาไปชิมนะคะ
จ้า
อันนี้ให้พี่เฌอแตมเอาไปชิมส่วนหนูชิมอันนี้เอง อร่อย เฮ้ย
ฮะ นี่เปิดร้านเบเกอรี่หรือชวนฉันมาปิกนิกกันแน่เนี่ยฮะ ต้องชิมซะหน่อยละ อร่อย
ป้าอยากชิมอันไหนอีกไหมคะเดี๋ยวหนูแกะให้
เออดีดีดีเดี๋ยวป้าขอชิมคุกกี้อันนี้อีกอย่างนึงนะป้าใกล้อิ่มแล้วล่ะ
ได้เลยค่ะอันนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวหนูแกะให้ อันนี้หนูเอาไปชิม อันนี้ไม้เอาไปชิมแล้วอันนี้ ไม้ไม่เอาอ่ะ เอาอยู่ตรงนี้เลยเหรอคะเอาดีๆไปชิม
แหม คนขายร้านนี้นี่ยียวนกวนประสาทเหลือเกินว่าจะสงสารซะหน่อย หอมมากเลยอ่ะเนี่ย หอมเตะจมูกป้าป้าบเลยอ่ะ อร่อย
อร่อยใช่ไหมคะป้าหนูบอกแล้ว
อร่อยจริงๆด้วยเอามากินก่อนค่อยพูดลืม กัด ฟันหนูด้วย อร่อยจริงๆด้วย
โอ้โหร้านเธออร่อยทั้งร้านอร่อยทุกอย่างเลยนะเนี่ย แต่ฉันอะไม่ซื้อ
ไม่ซื้อ
หนูไม่ได้กินมา1 ปีแล้ว
อุตส่าห์จะซื้อป้าทำไมป้าก็ไม่ซื้อด้วยอะหนูอุตส่าห์ให้ชิมขายไม่ได้ตัวรู้ไหมคะ ป้าต้องซื้อนะคะเสียหายมากเท่าไหร่
น่ารัก
ไม่มีบ้านอยู่นะคะ
หนูไม่มีบ้านอยู่หนูไม่มีอะไรจะกิน
แย่แล้วพี่เฌอแตมเราไม่มีตังค์เหลือแล้วพี่เฌอแตม
ไม่เป็นไรนะน้องวาอดทนไว้ก่อนนะอดทนไว้ก่อนนะ
ฉันไม่ซื้อชิ้นเดียวฉันจะซื้อหมดร้านนี้เลย นี่ฉันน่ะเป็นเศรษฐีที่รวยที่สุดในย่านนี้ฉันไม่ได้แค่จะเหมาแค่นี้นะเดี๋ยวฉันจะเปิดร้านเบเกอรี่เธออีกด้วยแล้วถ้าฉันพอใจได้ฉันสร้างบ้านให้อีก3หลังเลย
ฮะมาหมดร้านเลยเหรอคะ
ใช่อะสิเนี่ยเอาเงินไปเลยเพราะว่าขนมของเธออร่อยมากฉันถูกใจมากแล้ววันนี้เธอให้ฉันชิมเยอะฉันประทับใจฉันให้หมดเลยเงินเนี่ยวันๆอ่ะฉันก็พกมาประมาณนี้แหละอยู่ที่บ้านอีกเยอะฉันต้องสร้างบ้านอีก 4-5 หลังไว้เก็บเงินน่ะ
ฮะเรารวยแล้วเย้กระโดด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  ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ